สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับ และคลิปนี้นะฮะผมจะพาพี่มาชมกับตัวรถเก๋ง 5 ประตูนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กยกสูงครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลย นอกจากคันนี้ครับ Honda HR-V ครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น 1.8e นะฮะปี 2015 เกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้สีขาวเดิมแล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กแต่งซิ่งด้วยแต่ตัวรถเนี่ยเดิมๆนะครับผมสำหรับตัว HR-V คันนี้ครับราคาปกตินะฮะอยู่ที่ 399,000 บาทครับสำหรับคลิปนี้เอาไปเลยส่วนลดสุดพิเศษครับเหลือเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะแล้วก็สำหรับตัวรถเก๋ง 5 ประตูเนี่ยถือว่าสะดวกใช้งานมากๆนะครับในหลายสถานการณ์ว่าจะเป็นทั้งเดินทางต่างจังหวัดนะครับไปเที่ยวกันหลายคนแล้วก็เครื่อง Honda เนี่ย หายห่วงได้แน่นอนนะครับผมแรงดีนะครับเครื่องทนวิ่งไกลสบายนะครับมานะฮะลองดูกันหน่อยดีกว่าสำหรับตัว HR-V คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นโฉมของตัวปี 2015 นะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะไม่มีรอยชนรอยกระแทกครับนี่กันชนหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับซึ่งนะฮะไฟหน้านะครับผมเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ Daytime Running Light มาให้ แล้วก็มีเป็นตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเดิมจากโรงงานครับตัวรถเป็นสีขาวเดิมนะซึ่งคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่มีการเก็บงานเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ๆท่านใดสนใจนะฮะเดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้นะครับคันนี้สภาพสวยๆในราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นมานะครับเดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าไหมคันนี้ไป มาดูกันแบบเรียวๆเลยนะครับเพราะรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ นี่ อ่ะมานะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมขนาด 1.8 ลิตรครับภายในห้องเครื่องแห้งเดิมสวยคันนี้ไม่มีพ่นซอกไม่มีรอยชนเม็ดอาร์คเดิมนะครับแล้วก็คันนี้ไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สเช่นเดียวกันนะครับคันหน้าสภาพสวยไม่มีรอยชนรอยยับนะครับแล้วก็พวกฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับพวกสติกเกอร์ต่างๆเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะฮะนี่แบบนี้เลยเรียวๆไปเลยนะครับไปดูด้านข้างกันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับด้านข้างเนี่ยนะฮะ นี่สภาพนี้เลยนะครับสวยๆนะฮะพวกรอยเส้นสายต่างๆเดิมจากโรงงานแล้วก็คันนี้ระบบดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาได้มีการตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับมาเดี๋ยวลองดู ผู้โดยสารตอนหลังดีกว่านี่ นะฮะที่เปิดสำหรับ HR-V รุ่นนี้จะอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับอ่ะภายในนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายแล้วก็เป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับภายในโทนสีดำดูสปอร์ตนะครับผมแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูในส่วนตัวซีซอกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับสีเขียวแบบนี้ไม่มีรอยพ่นสีทับแล้วก็มีพวกซอกในหัวน็อตต่างๆสภาพเดิมสวยจากโรงงานครับ เม็ดอาร์ค นี่ พรมเดิมสวยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนแล้วก็รถที่โชว์รูมของเราเนี่ยนะฮะการันตีให้ทุกคันครับว่าไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกคอนโซลต่างๆนะครับนี่ จะเป็นสีโทนดำแบบนี้นะครับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวจอเครื่องเล่นเนี่ยเขาก็เป็นตัวจอเดิมจากโรงงานนะใช้งานได้ปกติเลยแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวเบรกมือเนี่ยเขาจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้ามาแล้ว นี่แบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยนะครับ ก็สภาพสวยแล้วก็เบาะเนี่ยอาจจะแบบกึ่งๆสปอร์ตนิดหน่อยนะครับผมทำให้แบบเวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยกระชับร่างกายเราได้ดีมากนะครับมาดูด้านท้ายกันสักนิดนึง นะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ย นะฮะกันชนนะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้ นี่ ไม่มีรอยชนรอยกระแทกนะครับแล้วก็พวกกรอบไฟท้ายต่างๆนะฮะคันนี้ไม่มีรอยน้ำรั่วนะครับหรือว่าน้ำซึมแล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยที่สำคัญนะกล้องมองหลังของเขาเนี่ยปรับได้3มุมมอง นะฮะจะเป็นไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูในชมกัน เดี๋ยวลองค่อยไปชมกันนะครับผมมา อ่ะเริ่มจากที่เก็บสัมภาระก่อนนะครับ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยนะฮะ ขนาดตอนยังไม่พับเบาะแถวหลังเนี่ยก็คือกว้างอยู่แล้วนะครับและยิ่งพับเบาะหลังนะผมบอกเลยกว้างกว่าเดิมเยอะเลย นี่ที่สำคัญ Honda นะครับ มันจะแฟลตแบบนี้นะครับทำให้แบบจุของได้เยอะขึ้นนะฮะนี่แบบนี้แจ๊สว่าใหญ่แล้วคันนี้ใหญ่กว่าแจ๊สอีกนะครับมา นี่แล้วก็พวกสีซอกด้านท้ายอะไรต่างๆนะฮะ นี่คือก่อนทำความสะอาดนะครับผมเพราะรถมันเพิ่งเข้าใหม่นะฮะนี่เม็ดอาร์ครอยไม้กวาดต่างๆเดิมอุปกรณ์ติดรถอยู่ครบทั้งยางอะไหล่นะครับชุดแม่แรงบล็อกถกล้ออะไรต่างๆก็คืออยู่ครบหมดนะครับนี่แบบนี้นะฮะอ่ะพวกซีลซอกนะครับด้านท้ายมันจะเป็นทั้งตัวรอยเม็ดอาร์ค นะครับสภาพเดิมสวยนี่แบบนี้นะครับไม่มีรอยชนรอยกระแทก นะฮะไปเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัว ฝั่งคนขับกันหน่อยแล้วก็คันนี้นะที่สำคัญเป็นกุญแจ keyless มาแล้ว นี่นะครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากนะครับไป อ่ะนี่เข้ามานะครับเดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูกันก่อนนะครับ ซึ่ง คันนี้เนี่ยนะฮะระบบไฟฟ้ารอบคันแน่นอนครับทั้งตัวกระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้มีระบบ central lock นะครับผมกระจกมองข้างเนี่ยปรับมุมมองไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ control จากที่เดียวกันหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับนี่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับแล้วก็พวก display ต่างๆฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะครับแล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยนี่จะมีปุ่มบวกลบแบบนี้นี่ก็คือเป็นตัว paddle shift มาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 158,000 กว่าโลนะครับสำหรับรถปี 2015 เนี่ยถือว่าใช้งานมาไม่เยอะเลย แล้วก็นี่อย่างที่บอกไป นะครับ นี่ สำหรับกล้องมองหลังนะนี่จะปรับได้ 3 มุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวมุมกว้างนะครับผมหรือว่ามุมปกติ หรือว่าจากมุมสูงก็ได้นี่แบบนี้นะครับใช้งานได้ปกติเลย ถือว่าใช้งานค่อนข้างดีนะครับผมใช้งานง่ายนะฮะแล้วก็มีบลูทูธอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Honda HR-V คันนี้พี่ๆท่านใดนะมองหารถเก๋งสักหนึ่งคันนะครับผมใช้งานได้แบบ overall เลยคันนี้นะครับ Honda HR-V นะฮะทั้งขนของได้นะครับขนคนก็ได้นะครับผมไปไหนไปกันสำหรับตัว Honda HR-V 1.8e ปี 2015 เกียร์ออโต้คันนี้ครับผมราคาปกตินะ 399,000 บาทครับสำหรับคลิปนี้เอาไปเลยนะฮะราคาสุดพิเศษครับ 379,000 บาทเท่านั้นโอ้โหคุ้มมากจัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้สีขาวอีกต่างหากโอ้แล้วออปชันเนี่ยถือว่าเยี่ยมจัดเต็มนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดหาอยู่รีบติดต่อพวกเราด่วนได้เลยนะฮะที่ 063 506 4777 ครับหรือว่า Line Official นะครับที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมพร้อมกับคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ